เอาทักทายพี่น้อง อีกจักรอบซะก่อน เออ เที่ยวบ่ทันแล้ว ก็ลงคลิปแบบเที่ยวเที่ยวไปซะก่อน มื้อนี้มาอยู่ที่วัดถ้ำเสือ ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ปวดขา ย่างขึ้นเขา วัดเพิ่นอยู่เทิงเขา ออกมาพ้อก็มาพ้อวิวงามงามหมู่เจ้าเห็นบ่ อยู่เทิงเขาได้นี่ โอ้ยข้อยเห็นทงหน้าแล้วก็ขึ้นฮอดบ้านข่อยบาดนี้ งามเนาะ อยู่สูงดิ อยู่สูงก็เลยเห็นเบิด เดี๋ยวเบิ่งวิวซะก่อนจังเบิ่งวัด นี่ ป๊าดโต เบิ่งดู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  ป๊าด บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ เขาเจ้าก็เฮ็ดนาดินี่ เขาเริ่มงามมาได้เขียวขจีอยู่นี่ เห็นภูเขาเล่ากาเลย โอ้เจริญหูเจริญตาอยู่ดอกบัด แม่มึงพุ่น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  อืมวัดวัดอยู่เทิงเขาเนาะ เนี่ยลุกไปตารางที่โล โอ้ย เอ้ยพุ่นคนมาเที่ยวกะหลาย นี่แหล้วพี่น้องวัดกะได พุ่น ไงบ่ ไงตัวมโหฬาร อืมหมู่เขาไปทางใดเบิดละบัด นี่แหละพี่น้องเข้ามาในบริเวณวัดกะได มาไหว้พระที่ใหญ่ที่สุดโอ้ยพุ่น ป๊าดพี่น้อง องค์ใหญ่เนาะ โอ้คัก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  ตั้งอยู่เทิงเขาดินี่ขย้อนเมียนแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ ว่าอยู่ขี่รถถนนมาเนาะ ขี่รถมานำถนนนี่แหละขี่รถถนนมาพะนะขี่รถมานำถนนนี่แหละเนี่ยเห็นพระไงจึงเทิงเลยมั้ย ป๊าดภูเขาเล่ากาวัดอยู่เทิงเขาเนาะ นี่เป็นซุ่มส้นหมู่บ้านเข้าเจ้า พูน่ะวัดใหญ่อีหลีดีใหญ่คักใหญ่แน่ อืม กะวาดว่าอยู่พี่น้องขี่รถมาเห็นจืนเทิน องค์บักอย่างไงพระพุทธรูป ไงที่สุดเนาะ หมู่เจ้าเบิ่งแล้วหมู่เจ้าเห็นเป็นจั่งใดซั่น ยิ่งไงอลังการแม่นบ่ วัดเพิ่นก็ใหญ่พร้อมดี โดนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวก็เลยถือโอกาสถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งนำสาธุไปพร้อมๆกัน
เอาพี่น้องมาฮอดหม้องนี้ขออนุญาตพากย์เสียงเอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้บ่าวขอดสิพาพี่น้องขึ้นไปกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเทิงเจดีย์สูงสุดพุ่นพี่น้องพูนอยู่ชั้นที่เก้าพุ่นล่ะพี่น้องพระบรมสารีริกธาตุอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียพุ่นเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุชั้นที่เก้าว่าซั่นว่าอยู่ทางเทิงพุ่นสุดๆพุ่นล่ะขึ้นบันไดไปนำกันพี่น้องค่อยๆไต่ค่อยๆย่างขึ้นไปค่อยขึ้นไปก็โอ้ยสูงคักสูงแน่นั่งเซาเมื่อยอยู่ สองสาม เที่ยข้อยก็ได้เออแต่ว่าตามชั้นตามชั้นเพิ่นก็มีพระประธานมีหยังให้กราบหลายอยู่ขึ้นไปก็มีภาพวาดสวยๆงามๆให้ได้ชมเออแต่ว่าหม่องนี้ขออนุญาตนั่งเซาเมื่อยจักคราวก่อนพี่น้องเอ้ยจักว่าฮอดชั้นใดอันนี้ข้อยก็บ่ทันจักคือกันแหละแต่ว่าข้อยเมื่อยเมื่อยหลังจากนั่งเซาเมื่อยแล้วก็ไต่ขึ้นไปอีกเฮาขึ้นไปฮอดคือสิแม่นชั้นนี่ล่ะพี่น้องนี่เออชั้นที่เก้าโอ้ ย นี่เห็นบ่นี่ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุที่เพิ่นอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียพุ้นเด้พี่น้องนี่ เออ มากราบขอพร โอ้ งามงามพี่น้อง ข้อยคืออยากให้หมู่เจ้ามาเห็นกับหูกับตาคักๆแต่ละฮือ โอ้ เอาอาศัยเบิ่งผ่านกล้องไปนำหมู่ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กราบสาธุไปพร้อมๆกัน เออ พระบรมสารีริกธาตุเพิ่นอัญเชิญมาจากประเทศอินเดียพุ้นเด้อพี่น้องนี่ เออ ถามเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าเว้าให้ข้อยฟัง เออ บู๊ย งามคักงามแน่ เอาสาธุสาธุไปพร้อมๆกัน เพิ่นก็มีคำกล่าวมีคำให้ว่าอยู่ดอกพี่น้องตั้งนะโมสามจบ สาธุเด้อลูกหลานมาฮอดแล้ว โอ้ย ดันด้นมาไกลมาขอพร โอ้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตผู้ใดเห็นแล้วก็สาธุไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ สาธุสาธุสาธุโลดเฮา
เรียบร้อยครับพี่น้อง เออ กราบบูชาเรียบร้อยก็บูชาได้หลวงปู่ทวดมา บัดนี้ก็สิเมื่อตัวบัดนี้ <laughs> เดินเช้าเมื่อยจะเข้าก่อนจะได้ย่างลงอีกบันไดร้อยกว่าขั้น ก็ได้บูชาหลวงปู่ทวดมานี่ให้พี่น้องเบิ่งนี่ สาธุไปนำกัน ไปข่อยเมื่อก่อนบาดนี้ โอ้ย มาหงึดงอดสิลงบันไดแท้เนาะบัดนี้เนาะ